เอาละครับก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าสวัสดีกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ AXiiT และก็เกม Genshin Impact ครับและแล้วนะครับในเกม Genshin Impact เนี่ยก็เดินทางมาจนถึง patch หนึ่งจุดสาม แล้วนะครับซึ่งทางพี่หมีเนี่ยก็ได้ปล่อยตัวละครตัวใหม่มาอีกตัวนะฮะนั่นก็คือน้อง Xiao นั่นเองและน้อง Xiao เนี่ยก็ถือว่าเป็นสุดยอดตัวละครธาตุลมอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถรีด damage ได้แบบโอ้โหหลายๆสำนักนี่เขา confirm เลยนะฮะว่าโคตรแรงเลยและก็แน่นอนแล้วฮะว่าตัวละครที่เท่แล้วก็โหดแถมทำ damage ได้จัดจ้านในย่านนี้มากๆเลยเนี่ยยอมตกเป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนแน่นอนครับแต่ว่าเหตุผลเหล่านี้ใช้กับผม AXiiT ไม่ได้ครับเพราะงั้นเรามาดูเหตุผลกันครับว่าทำไมผมนาย AXiiT เลือกที่จะไม่กดน้อง Xiao แล้วก็ไม่เล่นน้อง Xiao นะครับ ก่อนจะสาธยายนะฮะเรามาจับเข่าคุยกันก่อนนิดนึง คือต้องออกตัวก่อนนะครับว่าสำหรับผมนาย AXiiT เนี่ยไม่ได้รังเกียจแล้วก็ไม่ได้รังแครังคายอะไรน้อง Xiao เลยนะและก็แรกเริ่มเนี่ยผมประทับใจตัวน้อง Xiao มากเลยนะเพราะว่าทั้งความหล่อความเท่นะครับแล้วก็ความ แรงของโอ้โหโคตรโคตรจะแรงไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดละนะตอนนั้นเนี่ยใจก็เลยบอกว่าโอ้โหไอ้น้องคนนี้แหละมันต้องเข้ามาอยู่ในทีมของเราให้ได้เว้ยแต่พอหลังเล่นจบรอบทดลองการเล่นเนี่ยผลปรากฏออกมาว่า เมาครับ คือเมาแบบมึนมึนหัวเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ คือไอตอนแรกอ่ะมันก็ไม่มึนเว้ยแต่พอกด ulti แล้วกระโดดไปกระโดดมาเท่านั้นแหละโอ้โห ลูกกระตาผมกอกไม่ทันอ่ะ ขนาดนั้นเลยอ่ะและตอนกด ulti อ่ะมันจะเร่ง damage ได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องกระโดดขึ้นแล้วก็ทิ่มลงกระโดดขึ้นทิ่มลงวน loop อยู่เงี้ย และจอเว้ยจอมันอะเวลาน้อง Xiao เนี่ยกด ulti แล้วก็โดดขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยจอมันแบบมัน warp ขึ้นแม่งทิ่มลง warp ขึ้นอีกแล้วทิ่มลงอีกแล้วคือแบบเมาครับไม่ไหวจริงๆคือไอ้จุดเนี้ยนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นแค่ผมคนเดียวหรือว่าแบบผู้เล่นคนอื่นก็เป็นด้วยนะแต่คือผมไม่ชอบภาพอะไรแบบไวๆขนาดเนี้ยอันนี้คือส่วนตัวเลยนะอันนี้ส่วนตัวส่วนตัวถึงบอกตั้งแต่แรกเริ่มอะครับว่าน้อง Xiao เนี่ยคือมันเก่งนะแล้วก็แรงด้วยแต่ว่า ผมไม่ค่อยถูกจริตกับ gameplay แบบเนี้ยพอตระหนักได้แบบนี้แล้วเนี่ยผมก็พยายามที่จะหาเหตุผลดีๆนะฮะว่าทำไม ไอ ดี เราเนี่ยต้องมีน้อง Xiao ติด ไอ ดี ไว้สัก ซีศูนย์นะอะสักตัวหนึ่ง แต่พอยิ่งค้นหานะครับก็ยิ่งถลำลึกไปเรื่อยๆจนเจอข้อที่สองเนี่ยแหละซึ่งข้อที่สองเนี่ยก็คือเปลืองครับถามว่าเปลืองอะไรบ้างในส่วนตรงนี้นะครับผมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยลองคิดไต่ตองดีๆนะครับว่าน้อง Xiao เนี่ยมันจะเก่งได้ต่อเมื่ออะไรบ้างอย่างแรกเนี่ยน้อง Xiao เก่งในด้านกระโดดโจมตีกลางอากาศถูกไหมครับซึ่งการโจมตีทางอากาศแบบนี้เนี่ยมันก็ต้อง up skill การโจมตีปกติใช่ไหมครับความแรงมันถึงจะเพิ่ม แล้วน้อง Xiao มันเก่งแค่กระโดดกลางอากาศอย่างเดียวหรอ ก็ไม่ใช่นะครับ น้องมันต้องมีการกดท่า ulti อีกเพื่อสวมหน้ากากนะครับ damage มันจะได้แรงขึ้น ถ้าไม่ตายกูก็ต้องอัพอีก ยังไม่พออยากแรงให้มันสุดเนี่ย skill E ก็ต้องอัพซ้ำอีก ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในเมื่อน้อง Xiao เนี่ยมันครบเครื่องในด้านการทำ damage ขนาดนี้เนี่ย skill ทั้งสามอย่างนะครับมันต้องอัพหมดเลย นั่นก็คือว่าเราจะต้องเปลืองสมุดตระกูล Prosperity เนี่ยให้กับสาม skill นี้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อความแรงของน้องขั้นสุด และเพื่อที่จะดึงศักยภาพของน้อง Xiao ออกมาได้สูงสุดนะครับ มันก็ต้องมีอะไรอีกล่ะ กลุ่มดาวนั่นเองครับ ซึ่งกลุ่มดาวนะครับที่แลดูจะเป็นประโยชน์กับน้องมากที่สุดนะครับ ก็คือกลุ่มดาวเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็กลุ่มดาวสุดท้ายเลย นั่นก็คือกลุ่มดาวเลเวลหกนะ ก็ต้องจ่ายตังค่ากลุ่มดาวไปอีก ซึ่งอันนี้ผมขอไม่พูดมากนะครับ เพราะว่าในเรื่องการชำระตังเนี่ย มันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ ใจชอบจ่ายไหวก็เปกันไปนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวก็หยุดอยู่ที่ตรงนี้แหละ และเปลืองสุดท้ายเนี่ยก็คือเปลืองค่าเรซินนั่นเองครับ คือเท่าที่ผมทราบเนี่ย ผมทราบมาว่าน้อง Xiao เนี่ยจะต้องใช้แร่ในการอัพตัวละครแบบใหม่นะครับ ซึ่งแร่อันนี้เนี่ยมันก็ drop จากบอสตัวใหม่อย่างเดียวนะครับ แร่เก่าจากบอสธาตุลมใช้ไม่ได้นะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปลืองเรซินนะครับ เพื่อที่จะฟาร์มแร่มาอัพขั้นตัวละครน้องอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นสัญญาณบ่งบอกเราได้อย่างหนึ่งนะฮะ ว่าตัวละครที่จะมาใน patch หลังๆเนี่ยจะต้องใช้แร่แบบใหม่แน่นอนครับ เพราะงั้นเพื่อนๆที่มีวิธีการฟาร์มแบบว่า เอ้ย ตัวละครตัวนี้จะมาว่ะ เราฟาร์มดักก่อนเลย ก็ต้องเปลี่ยนวิถีกันใหม่นะครับ และเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับ ที่ผม AXiiT ไม่ปั้นน้อง Xiao นะฮะ นั่นก็คือน้องเป็นธาตุลมนั่นเองครับ คือ คือเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นๆนะ อย่า อย่าเพิ่งรีบไปคอมเมนต์ด่าผมนะครับ ฟังผมก่อนนิดนึง คือผมไม่ได้จะเหยียดธาตุลมแต่อย่างใดนะฮะ แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมเป็นสาย combo ธาตุครับ และก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ว่า combo ธาตุของธาตุลมเนี่ยมันคือการกระจายครับ ซึ่ง damage ของการกระจายเนี่ยมันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ถูกไหมฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ น้อง Xiao เนี่ยมันแรงด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นจะต้องพึ่ง combo ธาตุใดๆเลยนะฮะ น้องก็ทำ damage ขึ้นหลักหมื่นได้แล้ว ก็ต้องพูดตรงๆนะฮะว่านั่นก็เป็นข้อดีเหมือนกันที่ทำให้เราเก็บมอนได้ไวมากขึ้นนะฮะ โดยที่ไม่ต้อง combo อะไรให้มันยุ่งยากเลย แต่ในทางกลับกันนะฮะ มันก็ทำให้เกมดูขาดสีสันไปบางอย่างนะฮะ เพราะว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยเกม Genshin Impact เนี่ยมันเป็นเกมที่มีระบบธาตุครับ และการที่เรานำธาตุต่างๆมาผสมกันเพื่อให้เกิด combo นะครับ มันก็ถือว่าเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งของเกมเลยนะ ซึ่งน้อง Xiao เนี่ยก็ไม่ได้ตอบโจทย์ด้านนี้มากเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นผมก็เลยขอข้ามน้อง Xiao ไปแล้วกันเนาะ และนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดของผมใน AXiiT นะครับว่าทำไมไม่ปั้นน้อง Xiao ซึ่งตามตรงนะฮะเหตุผลหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะดูส่วนตัวไปหน่อยนะฮะ เพียงแต่ว่าผมก็อยากจะนำเสนอมุมมองของผู้เล่นในอีกด้านหนึ่งก็เท่านั้นเองครับ และก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่าน้อง Xiao เนี่ยเก่งนะ เป็นตัว ดี พี เอส ที่ดีเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ถูกจริตผมแค่นั้นเอง และเพื่อนๆชาวเกนชินแล้วครับชอบน้อง Xiao เพราะอะไร ลองคอมเมนต์มาคุยกันขำๆได้นะฮะ ไม่แน่นะ เพราะผมได้อ่านคอมเมนต์ด้านบวกของเพื่อนๆที่ชอบน้อง Xiao เนี่ย อาจจะเปลี่ยนความคิดผมก็ได้ครับ อย่างน้อยเมาหลายคนก็ดีกว่าเมาคนเดียววะ สำหรับช่วงนี้นะฮะอาจจะอัพคลิปไม่บ่อยมากนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยผมจะทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆเลยจ้า และก็ฝากเพื่อนๆชาว Genshin Impact นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเกม Genshin Impact นะครับสำหรับวันนี้นะผม AXiiT ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าขอบคุณที่รับชมนะครับ